ฝนมาเร็วเนาะค่ะ เอาเร็ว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  ไปไปไป สวัสดีค่ะ วันนี้ผมช่องเสียทำดิน Channel นะคะเนาะที่เก่าค่ะวันนี้มาหาหญ้าให้น้องวัวน้องควายเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ลุงป้าเผือกกำลังไปตัดอยู่นะคะเนาะนี่ค่ะ เสาร์นี้เนาะค่ะเนาะบรรยากาศเนาะค่ะนี่ค่ะ ท้องฟ้าก็แจ่มแห้งเนาะค่ะมื้อนี้แดดฮ้อนค่ะเนาะฮ้อนที่สุดอีกมื้อนึงเนาะค่ะนี่ค่ะ อยู่ ทงที่เฮาเคยเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เสาร์นี้ก็ นี่ค่ะ แดดฮ้อนแห้งเป็นที่สุดเลยค่ะนี่ค่ะ เขาแต่ว่าเขาก็งามงามเนาะค่ะเนาะค่ะปีนี้เขาทงนี้งามแห้งเนาะค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะน้ำก็พอดีเนาะค่ะเนาะยังไม่ทันได้หลายเนาะค่ะเนาะค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะก็ สิปลายเดือนสิงหาแล้วเนาะค่ะเนาะแต่ว่า น้ำเพิ่นก็ยังบ่ทันได้มี มาเนาะค่ะเนาะน้ำที่ เพิ่นเคยปล่อยมาเนาะค่ะเนาะเคยหลายสุปีค่ะ ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะค่ะเป็นปีก่อนๆเนาะค่ะเนาะก็คือว่าน้ำท่วมเนาะค่ะเนาะในทงนี้เนาะค่ะเนาะ น้ำก็สิหลายแล้วเนาะค่ะแต่ว่าปีนี้ก็น้ำเพิ่นบ่ทันหลายแห้งกำลังดีเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เขานี้มันว่างามแห้งเนาะค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะข้างๆสวนเผาเขาเองละค่ะนี่ค่ะ ตรงที่เขาเคย เลี้ยงน้องวัวน้องควายนาเลี้ยงเนาะจ้ะเนาะนี่ค่ะ เขาทงนี้เพิ่นก็งามงามเนาะค่ะเนาะค่ะ เขาก็มา ตัดหญ้าในกระแทหน้าเนาะค่ะเนาะเพิ่นให้ตัดเนาะค่ะ เพราะว่า นี่ค่ะตัดสิเด ย่างง่ายเวลารอให้รอหน้าเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ ตัดหญ้าที่เรียบร้อยเนาะค่ะเนาะแต่ยังไม่ทันพอเนาะค่ะเนาะ อู้ลุงไปก็เลยไปหาบเนาะค่ะเนาะมาใส่รถเนาะค่ะเนาะ ลำบากอยู่เนาะค่ะเพราะว่า อยู่ใกล้ทางเนาะค่ะกำลังหาบ เพื่อลุงจะไปใส่รถเนาะค่ะ เดี๋ยวเราจะไปตัดต่ออยู่หน้าหอยสวนหอยเฮาอีกเนาะค่ะเนาะ ให้พ่อน้องวัวน้องควายเพิ่นได้กินเนาะค่ะ นี่ค่ะ พอสายขึ้นมาหน่อยนึงเนาะค่ะเนาะกะ เมฆก็เริ่มลายเนาะค่ะ ใกล้แห้งแล้วค่ะ กะ มาเอาหญ้าให้น้องวัว ค่ะ ไปค่อยๆหาไปเนาะค่ะเนาะซ้ำตัดใดก็ตัดเนาะค่ะเพราะว่าขนาดมาท่วมก็จะตัดบ่ได้เนาะค่ะ นี่ค่ะซ้ายมากอะเมฆก็เริ่มไล่ขึ้นเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราสิเดินทางไปสวนห้วยเนาะค่ะเนาะ ไปตัดต่ออยู่พุ้นเนาะค่ะ ให้เดี๋ยวพ่อน้องวัวน้องควายเพิ่นได้กินเนาะค่ะ ค่ะ ค่ะ ลุงบัตรเพิ่นกำลังขึ้นมาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ จะเดินทางไปสวนห้วยเฮาเนาะค่ะ มื้อหนึ่งเฮาต้องตัดหลายมัดเนาะค่ะเนาะ สิพอเพิ่นกินเนาะค่ะ ค่ะ เมื่อยคักอยู่เนาะค่ะ แดดแฮง ไป ค่ะ เฮาก็เดินทางมาฮอดสวนห้วยเฮาเรียบเป็นที่เรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ ก็ได้หญ้ามากองไว้ให้เพิ่นเนาะค่ะเนาะ น้องวัวของเฮาเนาะค่ะ นี่ค่ะ ก็ลุงบัตรกำลังตัดอยู่เนาะค่ะเนาะ ตัดต่อเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ายังบ่ทันพอเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ยิ่งสายยิ่งเมฆก็หลายขึ้นมาเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ บรรยากาศสายๆเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ของมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ เมฆก็เริ่มหลายขึ้นมาแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเฮาก็สิไปรีบตัดแล้วก็เอาเพิ่นออกมากินเนาะค่ะเนาะ น้องวัวเฮากับน้องควายของเฮาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เพราะว่าได้สายกว่านี้ก็บ่ายๆ ย้านเพิ่นมีฝนเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ลุงบัตรกำลังตัดอยู่ เอามาเพิ่มเติมให้เพิ่นให้ค่ะ ย้านบ่พอเนาะค่ะเนาะ หญ้าได้มาแต่นา ไปสวนพร้าวกะบ่ได้หลายมากเนาะค่ะ เพราะว่าไกลจากหนทางแน่เนาะค่ะ ก็กว่าจะเอาขึ้นมาได้กะเมื่อยเนาะค่ะ แดดกะแดดเนาะค่ะ มื้อนี้แดดแฮงเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะ หญ้าของเฮาก็พร้อมแล้วเนาะค่ะเนาะ ลุงบัตรกำลังแต่ขึ้นไปเอาน้องวัวน้องควายลงมาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ หญ้าก็เตรียมไว้เพิ่นเรียบร้อยแล้ว รอไว้ เดี๋ยวกะสิมาพร้อมลุงบัตรเนาะค่ะ ลุงบัตรไปเอาเพิ่นลงมาอยู่เนาะค่ะเนาะ ไปเพิ่นเอาออกจากคอกเนาะค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ ยิ่งสายเมฆก็ยิ่งหลายเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ค่ะ ยินเสียงลุงบัตรมาแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะ แล้วเพิ่นก็สิโผล่มาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็จะได้หญ้ากะสายเนาะค่ะ ยินแต่เสียงค่ะ ยังบ่ทันได้โผล่ออกมาเนาะค่ะเนาะ นำหน้าก็คือสิเป็นเจ้าหูยาวเนาะค่ะ เพราะเพิ่นเร็วกว่าหมู่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ เดี๋ยวผู้ใดสิโผล่มาก่อนหมู่ ค่ะ ค่ะ มากันแล้ว นำหน้าโดยหูยาวเนาะค่ะเนาะ เอาเร็วเร็วเร็ว เอาแล่นเลย แล่นเลย เร็ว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  มา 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 มาแล้ว เจ้าหูยาวนี่มันสิไวกว่าหมู่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เอาเร็ว เอาเร็วเข้า เร็วเข้า มาแล้ว ไปเร็ว รีบกิน ฝนจะมาเลย เร็วเข้า ท่าทางเหมือนจะมีฝน เหมือนนี่เมฆหลายเนาะค่ะเนาะ รีบกินก็รีบเข้าคอก แล้วพากลับบ้านเนาะค่ะเนาะ ย่านฝนมาเร็วเนาะค่ะ เอาเร็ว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  ไป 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 ค่ะ โตโตโต สากว่าหมู่เลย โตโตโต อ้วนหลายเนาะค่ะเนาะ ตัวใหญ่ ย่างสาเนาะค่ะ เอาเร็วเร็วเร็ว แดดเด้อก็ฮบ เด้อก็แดดเนาะค่ะเนาะ อ้าว มาได้จังใดนี่ เฮ้ย เจ้ากระรอก หืม ไป มาแล้ว ไป กินหญ้าเลย กระรอก มาเอา มาเอา เบิ่ง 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 เจ้ากระรอกดีใจหลาย นี่ค่ะ เอาเร็วเร็ว เด็กๆ เข้าไปกินประจำที่เร็วเข้าเลย โอ้ย แต๋วแหววกำลังมาเนาะค่ะเนาะ ไหนแต๋วแหววคือสาแท้มื้อนี้ เอาเร็ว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  มา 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 มื้อนี้แต๋วแหววคืออ่อยอิงฮะ บ่จวดเลยมื้อนี้ มา มา แจ๋วมา มาเร็วเร็วเร็ว ไป ฮอดแล้ว ไป ไป นี่ค่ะ พร้อมน้องมาค่ะ มากับเขาคือกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะ ก็เลือกอยู่ค่ะเนาะ เลือกกิน กำลังบ่ประจำที่วันใดเนาะค่ะเนาะ ยังหยาดกันอยู่เนาะค่ะเนาะ ว่าสิกินกองใดดีเนาะจ้ะ นี่ค่ะ กองที่เหลือก็มีเนาะค่ะ แต่บ่มัก มักไปหยาดกันเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ น้องงัวของเฮา ค่ะ ก็เฮาก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะจ้ะเนาะค่ะ ก่อนจบคลิปค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะจ๊ะ ให้ช่องของเฮาค่ะ ผู้เสีย Homdin Channel ค่ะ เป็นกำลังใจให้เฮาคลิปใหม่ต่อไปนะคะเนาะ พ้อกันใหม่คลิป พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า